และแล้วก็สุกแล้วจ้าทุกคน สุกละค่ะ สุกเร็ว นี่คือหมูกรอบพะนะ คุณชายหมูกรอบ นี่คุณหญิงหมูกรอบจ้า นี่คุณหญิงหมูกรอบ เฮ็ดกินเองได้ค่ะ ทำทานเอง ทำทานเองนะคะ แต่ว่าอันตรายหน่อยนะ น้ำมันแตกค่ะ ต้มแล้วยังเอามาทอดจ้ะทุกคน ต้มแล้วค่อยเอามาทอดค่ะ ก็ดีอยู่ได้ละค่ะ โอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อบานเด้อ โอเคอยู่นะ แซ่บ กับส้มตำกับน้ำพริกจ้ะ ที่แรกก็คือกินจ้ะ น้ำพริกธรรมดาจ้ะ น้ำพริก น้ำพริกธรรมดาค่ะ น้ำปลา น้ำส้ม ผักสลัด มีแค่นี้แหละจ้า ผักกระไดนี่แหละ หมูกรอบ ที่เฮ็ดงอกแงกงอกแงกมื้อนี้นะ ได้แค่นี้แหละจ้าทุกคน กินแค่นี้แหละแม่ เหลือหลายอยู่ได้หลายเติบ <laughs> อืม อร่อย อืม น้ำลำไย เป็นน้ำลำไยค่ะ แบบว่าตั้งกล้องบ่อยากดังนะ <laughs> แบบว่าบ่อยากดัง เคยทำเคยเฮ็ดแล้วมันบ่ดังพี่น้อง ก็เลยบ่อยากดังหรอกเดี๋ยวสิโดนตรวจสอบ มาจ้ะ หมูกรอบคือเป็นตาแซ่บแต่น้ำลำไยนี่ อ่า สุดยอด ข้าวเหนียวก็มีค่ะ ซ้ำนี่ เลาะไปในเจแปน กิน อืม แซ่บอยู่ ง่ายๆ ถ้าคนดื่มนี่ เห็นกับแกล้มนี่เป็นตาแซ่บนี่ก็ต้องกินเลยเด้เนาะต้องดื่มเลย ส่วนมาก ฉันก็ดื่มอยู่ฉันดื่มวันละนิด วันละหน่อย กินบ่หลายจ้ะ กินพอเป็นยา ดื่มอยู่บ้านไม่ได้ไปดื่มนอกบ้านนอกบ้านก็ดื่มนิดเดียว ฝากในเด้อจ้า ฝากเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อจ้าเห็นว่าผู้ให้ อืมอืมอืม โอเคจ้า ลองทำดูนะจ๊ะคะน้าหมูกรอบ หมูกรอบจะลองทำ